ตอนนี้ก็ ตอนวัวไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนเกือบถึงคอกแล้วตอนนี้ บรรยากาศตอนบ่ายเนาะ กำลังต้อนวัวเข้าคอกตอนนี้ วัวบางกลุ่มก็อยู่ในทุ่งนาก็มีเพื่อน กำลังกินหญ้าอยู่ในทุ่งนาเนาะ เยอะเลย มองเห็นหรือเปล่าเนาะ ใกล้จะถึงทางเข้าคอกแล้วตอนนี้ อากาศร้อนเนาะเจ้าของวัวเลยเอาวัวมาเข้าคอกเร็วนิดหนึ่งวันนี้ ยังไม่ถึงหรอ ถึงทางเข้าแล้วถึงทางเลี้ยวแล้ว น้องหมาก็ไปด้วยวันนี้ น้องหมาก็ไป เลี้ยงวัวด้วยเนาะมากลับมาเนาะเดินอ้าปากเลยตอนนี้เหนื่อย วิ่งตามเจ้าของเนาะ น่าจะเหนื่อยเลย เหนื่อยไหมหืม <laughs> นู่นไปแล้ว ถึงสวนแล้วตอนนี้ถึงสวนแล้ว กินน้ำก่อนเนาะน่าจะให้กินน้ำก่อนตรงนี้ ออกไปแล้ว กินน้ำเสร็จก็จะออกไป คืนเนาะตรงนี้ตรงนี้เป็นสระน้ำเนาะ ให้วัวเข้าไปกินน้ำก่อนแล้วก็ออกมาจาก สระน้ำเนาะอยู่ใกล้ๆตรงนี้ น่าจะไม่กินเนาะน่าจะไม่หิว เดินออกมาแล้วเพื่อน วัวเริ่มเดินออกมาแล้วตอนนี้ เดินไปแล้ว เริ่มเดินไปเรื่อยๆเนาะยังไม่ถึงทางเข้า คอกเนาะ ตัวสีขาวตัวเล็กออกมาทีหลัง ไปแล้วไปแล้วไม่ทันแล้วนู่น สีแดง ไปเลยไปเข้าคอกเลย เดินต่อเดินต่อยังไม่ถึงคอกเนาะแวะกินน้ำเมื่อกี้ กินวัวแต่แวะกินน้ำเพื่อนวัวก็เดินต่อไปแล้วเนาะ โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพื่อนอยู่ไกลแล้วนี่เดินไปไกลแล้วตอนนี้ เดินไปเรื่อยๆเนาะกว่าจะถึงคอกอีกเมื่อกี้แวะกินน้ำตรงสระน้ำตรงนี้ แต่วัวอาจจะไม่หิวน้ำเท่าไหร่เนาะก็เลยไม่กินเนาะ นั่นเป็นทางลงไปหาสระน้ำตรงนู้นเพื่อนเนาะมองไป สระน้ำมาอยู่ตรงนู้นเพื่อนเนาะ ตรงนั้นเนาะ วัวก็เดินไปเรื่อยๆออกไปแล้วเพื่อนเนาะ น่าจะใกล้ถึงทางเข้าคอกแล้วเพื่อน คอกก็อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านเนาะตอนนี้ก็ก็เกือบถึงหมู่บ้านแล้วเนาะ ก็ต้องจบคลิปก่อนเนาะเพื่อนๆเพราะว่าวัวเดินไปไกลแล้วเนาะ เดี๋ยวเจ้าของวัวจะ หงุดหงิดอากาศร้อน สงสารคนเลี้ยงวัวเนาะอากาศร้อนวันนี้ไม่อยากรบกวนมากเนาะ นี่วัวรอบๆตรงนี้ก็ยังเจ้าอื่นก็ยังมีอยู่เพื่อนนี่ ในทุ่งนายังไม่เอาเข้าคอกเนาะเพราะว่า ให้กินหญ้ากินตอซังข้าวตรงนี้ก่อนกำลังงอกมาใหม่เนาะเขียวๆอยู่ วัวก็จะเดินกินตามทุ่งนาตรงนี้เนาะ โอ้ทำไมวันนี้ฟ้าครึ้มๆเดี๋ยวแดดเมื่อกี้ตอนอยู่ตากแดดก็อากาศร้อนมากแต่ตอนนี้ เมฆเยอะก็เลยครึ้มอีกแล้วตอนนี้ มองเห็นหรือเปล่าเนาะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนน้องเพื่อน